ถือเป็นการจัดงาน Grand Opening เปิดตัวหลักสูตรนะคะ Creative Cocktail Social Club หรือว่า ซี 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 Social Club รุ่นที่ หนึ่ง นะคะ ได้น่าสนใจเป็นอย่างมากสำหรับคอร์สการเรียนรู้การทำค็อกเทลสำหรับนักธุรกิจ ผู้ที่สนใจในการดื่มค็อกเทลแล้วก็อยากออกแบบค็อกเทลในแบบฉบับของตนเองนะคะ เพื่อต้องการพัฒนาวงการค็อกเทลให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ๆ ในการต่อยอดธุรกิจอาหารนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มให้กับประเทศไทยไปเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานำโดยคุณทักษพงศ์นะคะ นอกจากนั้นภายในงานยังได้สองนักแสดงสาวสุดสวยนะคะอย่างสาวหญิงแย้นะคะ แล้วก็นิวเคลียร์หรรษามาร่วมเข้าคอร์ส ซี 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 ในครั้งนี้ด้วยนั่นเองค่ะ
ก็หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่สอนทำค็อกเทล basic นะครับเราโดยใช้เหล้าคุณภาพที่ดี แล้วก็เป็นค็อกเทลที่อร่อยทำที่บ้านได้นะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ให้นักธุรกิจเพื่อนๆเนี่ยได้มาสร้าง network สังสรรค์กันด้วยครับ ความน่าสนใจแหละครับก็อยู่ที่อ่าพิเรามีพิธีกรที่ดีอ่าเป็นผู้เขียนหนังสือที่ขายที่ดีที่สุดในประเทศเกี่ยวกับเรื่องเหล้านะครับ เรามีทีมงานการสอนค็อกเทลที่อ่า คุณภาพที่ดีบริการดีครับแล้วก็ค็อกเทล เหล้าใช้ของคุณภาพดีหมดเลย แล้วก็เพื่อนๆคอร์สที่เราเห็นนะครับก็นิสัยดีน่ารักเป็นนักธุรกิจที่ดีครับก็คอร์สจะไม่เหมือนคอร์สอื่น เพราะว่าเราบริการแบบกันเองกันเองนะครับ ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็รู้จักกันเราเฮฮาสังสรรค์แต่ก็เนื้อหาเราก็ค่อนข้างชัดเจนครับ
ชัดเจนด้านไหนคะเฮ้ย
ชัดเจนเรื่องเรื่องค็อกเทลเรื่องเหล้า
อ่
ก็เจอก็หลั
ครับอ่า
าโอเค
กหลัก
เราเราก็ให้ความรู้จริงจังเกี่ยวกับเรื่องเหล้าครับจะเรียนรู้ว่าอ่ะเหล้าชนิดไหนอะไรยังไงทำเองที่บ้านได้ดีครับใช่
ได้ครับก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยก็เป็นอ่าหลักสูตรอ่าความคิดสร้างสรรค์นะครับที่จะมารวมตัวกันในการเรียนค็อกเทลนะครับเพื่อจะสร้าง networking นะครับเครือข่ายในเรื่องของค็อกเทลแล้วก็ไวน์ด้วยนะครับ
หลักสูตรเต็มชื่ออะไรนะคะ
อ่า ซี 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 Creative นะครับ
ค่ะ
ค็อกเทล
Cocktail Social Club
เปิดร้านค่ะ
อ่
เออ
อ่าทางเราก็ยินดี consult เปิดร้านได้เลย
า ถ้าเรียนจากจากคอร์ส จากคอร์สเรานี่ชัดเจนอยู่แล้วว่า Business Gateway ของเราก็คือเราจะสร้างเครือข่ายนะครับนั่นหมายความว่าหลักสูตรค็อกเทลที่เราทำ signature ของเราสามารถที่จะเอาไปต่อยอดในการเปิดร้านได้ เราไปฝากขายร้านได้นะครับ ที่สำคัญก็คือก็จะจะเป็นหลักสูตรที่ถ้าพูดง่ายๆก็คือรวมทุกอย่างนะครับที่อยู่ใน แปด ครั้งเนี่ยนะครับแล้วก็ออกไปทำธุรกิจได้สร้างเครือข่ายได้
อาจจะเปิดร้านก็ได้นะอาจจะหุ้นกับนิวเคลียร์แล้วก็เปิดร้านด้วยกัน
หุ้นเต็มแล้วค่ะ
แรงมาก แล้วแกจะแรงแกจะแรงมือ
ไม่อย่างนิวก็คือชัดเจนเลยว่ากำลังจะมีธุรกิจใหม่ เป็นเปิดร้านค็อกเทลบาร์ค่ะ ชื่อว่าร้านโรส มีพื้นฐานการดื่ม
ชิมเรียกว่าชิมชิม
อันนี้ดี
โอเคพื้นฐานการชิม เพราะเราเป็นสายแบบอ่ะอ่ะชอบปาร์ตี้อยู่แล้ว ถ้าใครเห็นในอินสตาแกรมก็คือไม่ปิดเลย เราเป็นคนชอบปาร์ตี้
ครับ
เวลาเราเลี้ยงลูกเราก็เต็มที่ทำงานเต็มที่ปาร์ตี้เราก็ปาร์ตี้เต็มที่ แล้วก็ชอบค็อกเทลด้วยค่ะ แล้วก็มีกำลังจะเปิดเร็วๆนี้ประมาณน่าจะไม่เกิน สาม เดือนค่ะ อยู่แถวสุขุมวิทยังไงก็ฝากร้านด้วยนะคะ แล้วก็เลยเหมือนอยากจะแบบมีพื้นฐานค็อกเทลเผื่อเราเข้าร้านอย่างเงี้ย แล้วลูกค้ามาแบบเออพี่นิวแนะนำหน่อยได้ไหมคะ เพราะเราเป็นเจ้าของถ้าเราจะไม่รู้เรื่องเลย มันก็จะแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีสูตรชื่อนิวเคลียร์ blah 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 อะไรสักอย่าง nuclear bomb อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
กินแล้วก็คือตายไปเลย
นิวเคลียร์ด้วยระเบิดด้วย
ตายไปเลยในคืนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าชิมก็ได้ค่ะได้ได้หมดได้หมดได้หมดเลยได้หมดเลยค่ะเราชิวๆอยู่แล้วอยากให้ทำอะไรก็ทำได้หมดเลยก็จะช่วยเหลือหลักสูตรนี้ให้สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ค่ะช่วยละลายพฤติกรรมทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆได้หมดเลยเนาะ
เป็นใครก็ได้ทุกทุกทุกอุตสาหกรรมเลยเพราะจริงๆแล้วได้
เป็นใครก็ได้ ใช่
connection อะสำคัญมากเพราะว่าดูรายชื่อท่านที่มาสมัครเรียนกับเราก็คือแต่ละคนก็คือโปรไฟล์แบบว่าไม่ธรรมดา
อืม ไม่แล้วคือนี่อยู่ในกลุ่มอะทุกคนดูสนิทกันมากเลยอะขนาดยังไม่ได้เริ่มเรียนดูคุยกันแบบโอ้โห
เออ
ใช่
จอยๆกัน
ใช่ดู joy เหมือนแบบเหมือนไม่ได้มาเรียนเหมือนนัดมามาดื่มกับเพื่อนแล้วได้ความรู้เออมาสังสรรค์
ค่ะ สั่งสังสรรค์สังสรรค์สังสรรค์
แลกเปลี่ยนความคิด
ได้ความรู้ ใช่
เออ
จริงๆคนที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นนักดื่มหรือไม่ได้ชอบกินก็มาเรียนได้นะ
อะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะ
เออก็เหมือนมาฝึกมารู้พื้นฐานว่าเอ้ยตัวนี้มันดียังไงตัวนี้มันไม่ได้แรงเราก็กินได้นะเราชอบแบบไหนหาทางของตัวเองได้
จริง และก็ได้ connection ที่ดีมากๆด้วย
ค่ะ
มีไวน์มีเหล้าเกือบทุกชนิดนะครับใช่เป็นคอร์สที่เป็น basic ก่อนครับแล้วก็เรามีคอร์สอื่นๆเรื่อยๆไป ที่สำคัญก็
ค่ะ
networking กับนักธุรกิจที่เป็นนักเรียนด้วยกันเอง
นักธุรกิจ
จริงๆมีดาราอีกนะใช่ไหมมีน้องมิ้นอีกมีใครอีก
อืม
มีหลายท่านนะครับที่
เออมีหลายท่านเลย
จริงๆวันนี้ก็เป็น grand Grand Opening นะครับ แล้วก็
ค่ะ
แปด ครั้งของเราเนี่ยก็คือ ห้า ครั้งเนี่ยเราก็จะเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของอ่า ค็อกเทลนะครับ อีก สอง ครั้งเนี่ยเราก็จะเรียนไวน์แล้วก็ไปดูงานที่อ่าฟาร์มองุ่นนะครับที่เขาใหญ่นะครับ แล้วก็กลับมา final ที่นี่ในการที่จะ test นะครับ
ตอนนี้เต็มแล้วครับ
เต็มแล้วแต่ว่าก็ก็แอบแอบติดต่อหลังไมค์ได้อะจริงๆเต็มแล้วแต่อาจจะเบียดอีกนิดนึงอะไรอย่าง
เต็มแล้ว
แต่เราเป็นคอร์สระยะสั้นเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็มีมันได้เรื่อยๆเรื่อยๆรุ่นสอง
นี้ มีรุ่นรุ่นสองรุ่นสาม
มีรุ่นเปิดแล้วนะครับ
รุ่นสามได้เรื่อยๆค่ะไม่ต้องรอนาน
ใช่
อ่า
ติดต่อไปที่ไหนครับพี่ภาค
หลักๆก็จะเป็นก็จะเป็น Facebook นะครับแฟนเพจนะครับ
มีอ่ามี
เราก็มีไอจีของซี
แล้วก็จะมีไอจี
ซีซี
พิมพ์เลยค่ะ
ซีซีนะครับ
ครับ
พิมพ์ตามเลยค่ะ
ทักได้เลยครับ ซี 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 Creative Cocktail Club
ถูกครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะเข้าร่วมเรียนหลักสูตร Creative Cocktail Social Club นะคะซึ่งจะรับสมัครรุ่นละ สี่สิบถึงห้าสิบ คนเท่านั้น และจะมีการเรียนทุกวันพฤหัสนะคะจำนวนวันเรียนรวม แปด วัน หรือจะดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ